ก็ครับ ก็มาพบกันอีกตามเคยครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมากู้บ่วง ก็ไม่รู้ว่าจะมีติดมั่งหรือเปล่า ก็ ดักอยู่ในป่าปาล์มครับสวนปาล์ม มัน ชอบมากินแถวโคนปาล์มเนี่ย ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ หมูก็ หากินได้ แต่ว่าสัตว์อื่นก็ อยู่ในเครือข่ายคุ้มครองของอนุรักษ์ เราก็ไม่ไปยุ่ง ก็ มีหมูเนี่ยที่ว่าพอหากินได้มั่ง มันกินปาล์มอยู่นี่แหละ อันนี้วงแรกครับ นี่สลิง นี่ก็เป็นบ่วง ที่มันจะต้องเหยียบไป เป็นสังกะสีพา เขาเรียก ไม่ใช่แล้ววิด แต่เป็นบ่วง พอเหยียบสังกะสีปั๊บ พอมันชักตีนขึ้นก็ จะตีนมันจะติดสังกะสีแล้วก็บ่วงก็จะลูดติดข้อมัน ผมให้ดู ผมก็ดักไว้ตรงๆกันแหละ นี่ครับ บ่วงจะเป็นแบบนี้ วางบนสังกะสีแล้วก็จะพากระบาดไป แต่จริงๆก็พาเป็นรูปดอกจอกทีๆหน่อย นี่ผมทำไว้ตรงๆ นี่ครับ บ่วงแรก นี่ก็บ่วงสาม ก็ไม่ติด นี่ครับโดยรอบ จะเป็นสวนปาล์ม ก็ค่อนข้างจะรกหน่อยครับท่านผู้ชม ก็เป็นวิธีของชาวบ้าน หากินก็ได้แค่หมูนี่แหละ อย่างอื่นเขาก็เป็นสัตว์คุ้มครองกันหมด เพราะหมูป่าส่วนมากก็เดี๋ยวนี้เขาก็เอาไปเลี้ยงกัน เพาะพันธุ์กัน ส่วนเยอะ เขามาทำเนื้อขายมั่งอะไรมั่ง แล้วก็บอกก็เป็นหมูป่า แต่จริงๆก็เป็นหมูเลี้ยง ตรงนี้ผมก็ดักไว้ข้างสระ ตรงนี้จะมีอยู่สองบ่วงครับ สระเก่า เป็นสระเก่าอยู่ในป่าปาล์ม ก็ล่องรอยเขาก็มา หมู่ก็ได้มาลงเล่นกันไว้ ร่องรอยก็จะประมาณ น่าจะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งได้แล้วร่องรอยเนี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวดูบวงก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับอีกบวง สายสลิงอยู่นี่ครับ นี่สลิง ผมก็ดักตรงๆนี่แหละเผื่อมันติด นี่สายสลิง ก็ยังไม่มีรอยเหยียบครับ ตรงนี้ก็มีประมาณ5 บวงนี่ประมาณนั้น ก็เมื่อเช้าผมกู้ไว้ที่เรือไอ้ก่อนหน้านั้นมาแล้วก็เลยไม่ได้ ถ่ายไว้ เลยมาถ่ายยามบ่ายมากู้ตอนบ่ายแล้ว ก็ดักในสวนปาล์มครับไม่ได้ดักในป่าในเขา ครับ ก็ เหลือก็ยังไม่ติดครับ อันนี้ก็ไม่ติดครับ ฝนทำท่าจะตกครับวันนี้ท่านผู้ชม อันนี้เหยียบครับ เหยียบจมไปเลยครับ ไม่ติด นี่ครับ เหยียบจมไปเลยครับ เหยียบบุ่มไปเลย ก็ไม่ติด ทำไว้สูงๆก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชม มันจะไม่ติด เนี่ยรอยเหยียบเมื่อคืนด้วย ทำไม่ติดเราก็ จะเอาไปทิ้งเราจะเอาอันไม้มาใส่ใหม่ ต้องปล่อยไว้แบบนี้ก่อน ก็ไม่ได้ผล ทำทรงๆก็จะได้พันนี้ครับท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างจะลุกหน่อย ไม่น้อยลุกมาก ก็เราได้กู้หมดแล้วครับท่านผู้ชม เหยียบอันเดียวแต่ไม่ติด นี่เรามากินสับปะรด ในป่าปาล์มไว้ ในป่าปาล์มก็จะมีต้นสับปะรดนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ เขามาปลูกสับปะรดแล้วก็เอาปาล์มแทรกไว้เพื่อ ให้คนที่เช่าดูแลปาล์มแทน เขาไว้ เพื่อ ให้ปาล์มโตสับปะรดก็ทำไป คนทำสับปะรดก็ ดูแลปาล์มให้เขาด้วยที่ทำฟรี มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่พาท่านผู้ชม มากู้บวงหากับข้าวครับ ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยแล้วก็ อยู่ใต้ช่องครับท่านผู้ชม กดติดตามอยู่ใต้ช่องเลยครับคลิปนี้สวัสดีครับ